ฮัลโหลมาวันนี้เราจะมารีวิวแอมเ o โด้พ l ีคอลลาเจนใส่เบปทยพัทซีนะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นมิลลิกร,รัมนะคะก็จะมีทั้งไอเบปทายแล้วก็วิตามินซีมามาดูว่าในกระป๋องนี้มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นกระป๋องแบบฟูดเกรดนะคะคือปลอดภัยมากเป็นแบบกระป๋องสำหรับอาหารหรือนมผงเด็กอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็มีความจุอยู่ที่ประมาณ5000มิลลิกรัมนะคะที่ญี่ปุ่นนะเขาจะนิยมมากโดยการที่แบบทำคอลลาเจนหรือนมผงเด็กเป็นในรูปแบบนี้ยค่ะก็คือเป็นผุ่กฟอยแล้วก็เป็นซิปล็อกนะคะแล้วก็แค่ฉีกข้างบนส่งรอจะเป็นในแบบนี้จะเป็นผงสีขาวคล้ายๆนมผงเล ทำไมเราต้องทานคอลลาเจนนะคะคอลลาเจนอน่ะจริงๆแล้วมันมีอยู่ในร่างกายของเราเมื่อเราอายุมากขึ้นคอลลาเจนจะลดลงข้อเสียของเราคืออะไรหนึ่งก็คือผิวเหนียวง่าย 2คือผิวเริ่มหมองคล้ำสามคือน้ำในกระดูกน้อยลงนะเส้นเอ็นของเราม่นจะมีปัญหาเราก็เลยต้องทานคอลลาเจนเนี่ยเข้าไปเสริมอันนี้คอลลาเจนที่ดีก็คือไตรเปปไทด์ไตรเปปไทด์จะดีกว่าคอลลาเจนในท้องตลาดทั่วไปที่มันเป็นแบบเปปไทด์นะคะคือเปปไทด์อ่ะมันจะเป็นโมเลกุลใหญ่เวลากินเข้าไปไมันต้องใช้เวลาแบบหลายๆชั่วโมงในการที่จะย่อยแต่ว่าเป็นไตรเปปไทด์เนี้ยก็คือสามารถดูดซึมที่กระปุงแก้เลยก็จะมีเส้นเลือดใหญ่อยู่ในปากน,นะคะอันนี้จะทานคู่กับน้ำส้มซึ่ง แล้วอ่ะโดยตามกฎหมายที่อยอกยกำหนดคือเราจะทานไม่เกินวันละ1นึ่งมมิลิกรัมหช้อนก็คือ5้า0นใช่ไหม่ก็ใส่ไม่เกิน2ช้อนนี่น้ำเย็นด้วยนะเนี่ยดูดีใส่เลย อใครก็ลองดูไปผสมกันอะไรก็ได้ก,กาแฟน้ำเปล่านมน้ำผลไม้โยเกิรต์ตได้หมดเลยนะเอ้ยมันไม่เปลี่ยนรสชาติของเราไม่มีสีไม่มีกลิ่นอย่าพยายามกินคอลลาเจนที่มีน้ำตาลมากนะคะเพราะวันทีมันทำให้เราหนักขึ้นโดยตัวโอเคใครมีข้อสงสัยอะไรที่อยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะก็ถามไปได้ที่น้องๆตัวแทนทั่วประเทศได้เลยเอเามราุตไทยแลนด์นะคะ